ฮานกวางซงกลายเป็นนักเตะเกาหลีเหนือคนแรกครับที่ยิงประตูใน CalcioSerieA ได้สำเร็จและตอนนี้เขากลายเป็นคนเกาหลีเหนือคนแรกที่ได้สวมเสื้อทีมชั้นนำอย่างยูเวนตุส ก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าฮานเป็นหนึ่งในคนที่ส่งเงินกลับไปยังประเทศเกาหลีเหนือเพื่อสนับสนุนในการวิจัยขีปนาวุธนิวเคลียร์อยู่หรือเปล่าทำให้ฮานกวางซงครับต้องยุติความฝันในการไล่ล่าความสำเร็จบนเวทีลีกยุโรปกระทั่งค่อยๆกลายเป็นบุคคลสาบสูญครับไร้ร่องรอยไม่มีข่าวสารของเขาตลอดระยะเวลาสองปีกว่าที่ผ่านมา
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเหมือนเดิมนะครับเข้ามาแล้วฝากไว้ก่อนเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วก็มีช่องทางสนับสนุนโดยตรงนะครับให้กับ Mainstand Thailand กดขอบคุณที่ Super Thanks ได้เลยครับ ฮานกวางซงรู้จักไหมครับส่วนตัวผมเนี่ยยอมรับเลยว่าแทบจะไม่มีความทรงจำกับชื่อนี้เลยครับ แต่เมื่อย้อนดูเรื่องราวของเขามันน่าสนใจมากๆวันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจใครหลายๆคนที่ชื่นชอบแบบเรื่องราวปริศนาครับนี่คืออดีตกองหน้าดาวรุ่งชาวเกาหลีเหนือครับและเคยได้รับโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของยูเวนตุสรวมถึงได้รับความสนใจกับอีกหลากหลายสโมสรชื่อดังในทวีปยุโรปแต่สุดท้ายแล้วด้วยปัญหาการแทรกแซงทางการเมืองครับทำให้ฮานกวางซงครับต้องยุติความฝันในการไล่ล่าความสำเร็จบนเวทีลีกยุโรปจนกลายเป็นบุคคลผู้สูญหายเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขา มันมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วบทสรุปณตอนนี้ เขาอยู่ที่ไหน ติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันครับ ที่เมืองเปียงยางครับในประเทศเกาหลีเหนือครับใน ครอบครัวชนชั้นแรงงานซึ่งคลั่งไคล้กีฬาฟุตบอลมากฮานกวางซงเกิดที่นั่นครับแล้วด้วยศักยภาพของเขาครับความสามารถของเขาเนี่ยได้รับการฝึกปรือและมองเห็นอนาคตครับว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันน่าสนใจ มีฝีไม้ลายมือไม่เบาครับ จนได้รับโอกาสถูกผลักดันเข้าสู่โรงเรียนฟุตบอลนานาชาติเปียงยางครับซึ่งเป็นสถาบันที่เอาไว้เพาะบ่มวิชาลูกหนังโดยเฉพาะครับและเป็นโรงเรียนใหญ่ของเกาหลีเหนือแต่ละปีเนี่ยมีนักเรียนเข้ามาราวๆสองร้อยคนซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวเขานั้นได้รับการผลักดันครับได้รับทุนสนับสนุนจากทางรัฐบาลของเกาหลีเหนือและมีโอกาสครับถ้าหากโชว์ผลงานได้ดีอาจจะมีเส้นทางในการไปเล่นในลีกต่างประเทศซึ่งฮานก็คาดหวังไว้แบบนั้นครับจนกระทั่งในปี สองพันสิบสาม ครับตอน เขาติดทีมชาติเกาหลีเหนือชุดอายุไม่เกินสิบหกปีเป็นการไปเก็บตัวครับเตรียมความพร้อมที่จะมาแข่งขันชิงแชมป์ทวีปเอเชียในรุ่น ยู สิบหก ปีซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะฮะในครั้งนั้นครับชุด ยู สิบหก ปีของเกาหลีเหนือไปเก็บตัวที่เมืองบาร์เซโลนาครับเป็นการไป เข้าแคมป์ในศูนย์ฝึกเยาวชนที่ชื่อว่า Centro European de Techno Football ครับหรือเรียกสั้นๆว่าศูนย์ฝึกเยาวชน Mases Academy ซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับเพราะว่าทัพเกาหลีเหนือในชุดนั้นครับ ยู สิบหก ปีเมื่อถึงเวลากลับมาแข่งขันในรายการชิงแชมป์ทวีปเอเชียสร้างผลงานคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับด้วยการเอาชนะเกาหลีใต้สองประตูต่อหนึ่งและแน่นอนครับผลงานส่วนตัวของฮานกวางซงก็แจ้งเกิดครับยิงคนเดียวสี่ประตูในทัวร์นาเมนต์นั้น มันจึงเริ่มมีแสงสว่างครับเกิดขึ้นเขากลายเป็นนักฟุตบอลที่ถูกจับตามองในเกาหลีเหนือครับกลับไปลงเล่นให้กับสโมสรอย่างโชบยองคลับก่อนที่จะมีโอกาสได้เข้าร่วม ไอ เอส เอ็ม Academy ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นก้าวกระโดดสำคัญเพราะ ไอ เอส เอ็ม Academy เนี่ยตั้งอยู่ที่ประเทศอิตาลีครับซึ่งเป็นสถาบันลูกหนังของสโมสรเปรูจามีการเสนอทุนให้ยื่นวีซ่านักเรียนให้และรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตของฮานกวางซงทั้งหมดบนวัยยังไม่ครบสิบแปดปีครับนั่นคือครั้งแรกที่ฮานนั้นบินไปปักหลักอยู่ที่อิตาลีจุดเริ่มต้นจาก ไอ เอส เอ็ม Academy นั่นแหละครับมันมีการเริ่มพูดถึงแล้วว่าจริงๆแล้วมันมีสายสัมพันธ์บางอย่างระหว่างอันโตนิโอ รัสซี่ครับซึ่งเป็นนักการเมืองชาวอิตาลีตำแหน่งในระดับวุฒิสมาชิกเลยครับ แล้วรัสซี่เนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีครับกับ KimJongeil ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือมันก็คล้ายๆว่าเป็นจุดเชื่อมที่ทำให้ฮานกวางซงนั้นได้รับโอกาสไปอยู่ในศูนย์ฝึกเยาวชน ไอ เอส เอ็ม ที่อิตาลีครับณเวลานั้นครับมาโร คอสโตเรล่าครับซึ่งเป็นโค้ชของศูนย์ฝึก ไอ เอส เอ็ม เนี่ยบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่มันสร้างขึ้นมาครับโดยอันโตนิโอ รัสซี่และอเลสซานโด โดมินิซีครับซึ่งเป็นสองผู้บริหารของ ไอ เอส เอ็ม Academy ด้วยความสัมพันธ์ดังกล่าวนะครับถ้าเรามองกลับไปที่สหพันธ์ฟุตบอลของเกาหลีเหนือพวกเขากำลังมองหาศูนย์ฝึกเยาวชนในลีกของยุโรปเช่นกันครับเพื่อจะเป็นแหล่งพักพิงหรือแหล่งเพาะบ่มให้กับนักเตะจากเกาหลีเหนือและมันก็มาลงเอยที่ ไอ เอส เอ็ม Academy เนี่ยแหละครับณเวลานั้นคือช่วงของการเรียนรู้เลยครับฮานฝึกฝนร่างกายอย่างเต็มที่ยกระดับความสามารถขึ้นไปรวมถึงการเรียนรู้ภาษาอิตาลีครับจนกระทั่งศักยภาพมันเริ่มโดดเด่นขึ้นและในแวดวงของแมวมองเนี่ยเริ่มตื่นตัวครับเริ่มมีกระแสว่าเฮ้ยมีเด็กดาวรุ่งจากเกาหลีเหนือคนนึงนะที่อิตาลีคนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่สนใจกำลังสร้างผลงานที่น่าติดตามจนมีหลายทีมยักษ์ใหญ่ในลีกของยุโรปครับเริ่มเข้ามาสอบถามหนึ่งในนั้นคือลิเวอร์พูลนะครับยอดทีมแห่งอังกฤษณเวลานั้นครับคนที่เข้ามาติดตามเช็คฟอร์มก็คือแบร์รี่ฮันเตอร์ครับแฟนลิเวอร์พูลรู้ดีครับคนนี้คือ head ของทีมแมวมองครับเป็นหัวหน้าทีมแมวมองเลยลงทุนเดินทางมาดูด้วยตัวเองแบร์รี่ฮันเตอร์ชื่นชอบครับแล้วอยากจะดึงตัวของฮานกวางซงเนี่ยย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในชุด ยู สิบแปด ปีซึ่งณเวลานั้นโค้ชชุด ยู สิบแปด ปีของลิเวอร์พูลคือสตีเวนเจอราร์ดครับคราวนี้ก็รู้สึกว่าอันนี้แหละมันเป็นไม้เด็ดครับฮันเตอร์เลยบอกครับว่าเฮ้ยเจ้าหนูอยากเล่นให้กับสตีเวนเจอราร์ดไหมย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลสิแต่คำตอบจากฮานกวางซงคือสตีเวนเจอราร์ดคือใครครับไม่รู้จักเจอราร์ดครับคอสโตเรล่าบอกวินาทีนั้นเนี่ยแมวมองจากลิเวอร์พูลก็คือฮันเตอร์เนี่ยนะดู ช็อกๆไปเลยครับเพราะมันเป็นครั้งแรกครับที่ตัวเขาเนี่ยต้อง search รูปของเจอราร์ดให้นักฟุตบอลดูครับว่ามีด้วยเหรอนักฟุตบอลที่ไม่รู้จักสตีเวนเจอราร์ดฮานกวางซงเป็นคนนั้นครับมันจึงไม่มีการสานต่อเพราะดูเหมือนว่าฮานก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะย้ายไปอยู่ที่อังกฤษแต่เขาก็ได้พูดเพียงแค่ว่าขอโทษครับผมไม่รู้จักจริงๆในหัวนี่มีแต่เรื่องของฟุตบอลกลายเป็นเรื่องเล่าในแวดวงของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม Academy ครับจนถึงอายุครบสิบแปดปีครับคราวนี้ก็โอ้โห เนื้อหอมเหลือเกินครับมีอีกหลายทีมมากครับที่แสดงความสนใจอย่างไรก็ตามครับฮานเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในอิตาลีต่อไปตอบรับข้อเสนอจากกายารีในการเรียกตัวไปทดสอบฝีเท้าซึ่งก็มาจากคำแนะนำของบรรดาผู้บริหารของ ไอ เอส เอ็ม Academy นั่นแหละครับแต่การทดสอบฝีเท้านั้นจบลงอย่างรวดเร็วมากๆครับเพราะเป็นแค่เกมแรกในเกมอุ่นเครื่องนะครับฮานกวางซงยิงแฮตทริกทันทีครับในทีมชุดเยาวชนหลังจากนั้นทุกคนในสโมสรกายารีเห็นพ้องต้องกันเลยครับว่ายังไงก็ตามแต่ต้องเซ็นสัญญาฮานกวางซงให้ได้ถึงขั้นว่ามีนักเตะจากทีมชุดใหญ่ของกายารีคนหนึ่งครับชื่อว่าดานิเอลเดเซนาเดินไปบอกบรรดาผู้บริหารของสโมสรเลยครับว่าถ้าสโมสรไม่เซ็นสัญญากับฮานกวางซงผมยอมออกเงินของตัวเองให้เลยครับเพื่อให้สโมสรนั้นจะมีงบประมาณในการเซ็นสัญญากับเด็กดาวรุ่งจากเกาหลีเหนือคนนี้ครับมันถึงขั้นนั้นเลยครับสุดท้ายฮานก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะของกายารีจริงๆแต่ในระหว่างนั้นแหละครับมันเริ่มมีประเด็นตั้งคำถามขึ้นมาโดยเป็นคำถามจากทางรัฐบาลอิตาลีครับเพราะมีความกังวลว่าไอ้ค่าตอบแทนที่ฮานได้รับเนี่ยราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรต่อเดือนเนี่ยมันมีเส้นทางการเงินแบบไหนจะถูกส่งต่อไปยังปลายทางที่ใดหรือเปล่าเพราะณเวลานั้นครับทั่วทั้งโลกมีการตั้งข้อสงสัยว่าประชาชนชาวเกาหลีเหนือที่ออกมาทำงานนอกประเทศจะต้องแบ่งรายได้ครึ่งหนึ่งส่งกลับไปให้รัฐบาลเกาหลีเหนือโดยตรงเพื่อเป็นเงินทุนสำหรับพัฒนาด้านความมั่นคงของประเทศรวมถึงเป็นเงินทุนในโครงการระเบิดนิวเคลียร์เพราะก่อนหน้านี้ครับมันมีมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี ในเรื่องนี้แหละครับว่าประชาชนชาวเกาหลีเหนือออกมาทำงานนอกประเทศแล้วต้องส่งรายได้ครึ่งหนึ่งกลับไปเข้าสู่รัฐบาลของเกาหลีเหนือเพื่อเอาไปพัฒนาขีปนาวุธของตัวเองซึ่งฝั่งของสหประชาชาตินั้นไม่ยอมครับจึงมีการคว่ำบาตรคราวนี้เนี่ยทางออกก็คือมันมีการแนะนำครับว่าให้รัฐบาลอิตาลีเนี่ยติดตามขั้นตอนการชำระเงินของสโมสรกายารีอย่างใกล้ชิดว่าไอ้รายได้ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรต่อเดือนที่ให้กับฮานเนี่ยถึงมือนักเตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรือเปล่าแต่ในระหว่างที่ข่าวมันออกครับมันก็ยังไม่ได้มีการสอบสวนหรือดำเนินการอย่างชัดเจนฮานก็ยังเดินหน้าในเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลต่อไปจนกระทั่งได้ประเดิมสนามทีมชุดใหญ่ให้กับกายารีครับในวันที่สองเมษายน สองพันสิบเจ็ด ลงมาเล่นในช่วงสี่นาทีสุดท้ายเกมนั้นเนี่ยกายารีเอาชนะปาเลโมไป สามหนึ่ง สัปดาห์ถัดมาครับคราวนี้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเลยครับฮานกวางซงกลายเป็นนักเตะเกาหลีเหนือคนแรกครับที่ยิงประตูใน CalcioSerieA ได้สำเร็จแม้ว่าเกมนั้นกายารีจะแพ้ต่อโตริโนสามประตูต่อสองก็ตามแต่ฮานยิงประตูได้ครับยิงประตูผ่านมือโจฮาร์ทครับนายทวารดีกรีทีมชาติอังกฤษณเวลานั้นซึ่ง ย้ายมาเล่นให้กับโตริโนเหตุผลดังกล่าวนั่นแหละครับทำให้ สี่ วันถัดมากายารีจึงเสนอสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับฮานกวางซงลงนามสัญญาทั้งหมด ห้า ปีครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นสถานการณ์ของฮานก็ไม่ได้มั่นคงเท่าไหร่ครับเข้าเข้าออกออก ในทีมชุดใหญ่บ้างทีมเยาวชนบ้างสุดท้ายเนี่ยจึงถูกส่งตัวไปให้เปรูจายืมไปใช้งานครับณเวลานั้นเนี่ยเปรูจาอยู่ใน CalcioSerieA ซึ่งในเวทีลีกรองนะครับฮานกวางซงก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและด้วยความโด่งดังนั่นแหละครับมันอาจจะเป็นความแปลกใหม่ด้วยที่มีนักเตะเกาหลีเหนือคนหนึ่งกำลังลงเล่นอยู่ในลีกอาชีพของอิตาลีระหว่างนั้นครับเขาได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนมากมายจนมีการติดต่อจากรายการโทรทัศน์ที่ชื่อว่าโดเมนิกาสปอร์ติวาของสถานีโทรทัศน์ไรครับสถานีชื่อดังครับแห่งอิตาลีเชิญเข้าไปออกรายการเพื่อจะสัมภาษณ์มีการพูดคุยตกลงรายละเอียดเรียบร้อยครับแต่ก่อนที่จะถึงวันบันทึกเทปวันเดียวครับก็มีการติดต่อจากฮานกวางซงว่าขอยกเลิกในการไปออกรายการซึ่งมีการเปิดเผยภายหลังนะครับผ่านทางสื่อเจ้าก็คือลาสตัมป้าครับบอกว่าฮานกวางซงเนี่ยได้รับโทรศัพท์สายตรงมาจากเปียงยางเลยครับเป็นคำสั่งคือห้ามไปออกรายการโทรทัศน์เด็ดขาดต่อให้จะได้รับการตรวจสอบคำถามทั้งหมดแล้วไม่ได้มีความสุ่มเสี่ยงหรือไม่มีเรื่องของการเมืองปะปนอยู่ก็ตามแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับอนุญาตอยู่ดีและถ้าหากว่าฮานกวางซงนั้นขัดขืนคำสั่งเขาอาจจะถูกเรียกตัวกลับบ้านเกิดทันทีครับอย่างไรก็ตามครับผลงานในสนามมันก็เดินหน้าต่อเนื่องฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ฮานยังคงเล่นให้กับเปรูจาต่อเนื่องแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างครับแต่เมื่อกลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์เมื่อไหร่เขาก็กลายเป็นตัวหลักให้กับทีมโดยลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบ เกมยิงไป สี่ ประตูครับซึ่งณเวลาตรงนั้นครับอีกหนึ่งตัวละครใหญ่ก็คือยูเวนตุสเริ่มเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าฮานกวางซงเนี่ยอยู่ใน list อยู่ในเรดาร์ของทัพม้าลายมานานพอสมควรกระทั่งวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า ครับยูเวนตุสประกาศคว้าตัวฮานกวางซงด้วยสัญญายืมตัว สอง ปีจากกายารีพร้อมมีออปชั่นซื้อขาดณตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะส่งลงไปเล่นในทีมสำรองก่อนครับชุด ยู ยี่สิบสาม ปีซึ่งทีมชุดเล็กของยูเว่เนี่ยเล่นอยู่ในเซเรียซีแต่ด้วยผลงานอันโดดเด่นนั่นแหละครับฝึกซ้อมอยู่ไม่นานเท่าไหร่ยูเว่ก็เรียกฮานขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่และกลายเป็นนักเตะเกาหลีเหนือคนแรกครับที่มีชื่ออยู่ในทีมยูเวนตุสในเกมที่เสมอกันเลเช่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ต้นปี สองพันยี่สิบ ครับยูเว่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดเลยครับจ่ายเงินให้กับกายารี สามจุดห้า ล้านยูโร เป็นค่าตัวของดาวรุ่งเกาหลีเหนือคนนี้ในเวลานั้นเนี่ยตัวของฮานมีความสุขมากๆครับถึงขั้นว่าเขียนไว้ในเว็บไซต์เป็นทางการของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม Academy บอกว่าผมใช้เวลานานมากครับแต่ในที่สุดผมก็สามารถพูดได้ว่าความฝันของผมได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วหลังจากที่เคยยิงประตูได้ในศึกCalcioSerieAและตอนนี้เขากลายเป็นคนเกาหลีเหนือคนแรกที่ได้สวมเสื้อทีมชั้นนำอย่างยูเวนตุสความฝันของผมเป็นจริงแล้วมันเป็น บรรยากาศที่หอมหวานมากๆครับและเขาก็คาดหวังว่าจะสามารถเบียดแย่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่กลายเป็นตัวหลักของทัพม้าลายได้แต่เรื่องมันก็พลิกผันแบบรวดเร็วอีกครั้งนึงครับไอ้บรรยากาศหอมหวานตรงนั้นเนี่ยดำเนินไปเพียงแค่ไม่ถึงสัปดาห์ครับเพราะหกวันถัดมาครับยูเว่ขายฮานกวางซงให้กับอัลดูฮาอิลครับทีมดังแห่งกาตาร์ด้วยค่าตัวเจ็ดล้านยูโรมันเป็นดีลแบบดีลฟ้าผ่าเลยครับจู่ๆก็เกิดขึ้นไม่มีที่มาที่ไปแต่พอเวลาผ่านไปครับข้อมูลมันก็เปิดเผยว่าณเวลานั้นนะครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยซึ่งมีมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนืออยู่แล้วครับระบุไว้ว่าชาวเกาหลีเหนือทั้งหมดที่ทำงานรวมถึงสร้างรายได้จากการทำงานในต่างประเทศทั้งหมดเข้าข่ายต้องสงสัยว่าส่งเงินดังกล่าวกลับสู่ประเทศเกาหลีเหนือเพื่อสนับสนุนโครงการขีปนาวุธนิวเคลียร์ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องห้ามครับและในเนื้อหาก็คือลงท้ายว่าแรงงานชาวเกาหลีเหนือจะต้องถูกส่งตัวกลับไปยังประเทศเกาหลีเหนือภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันสิบเก้า นั่นหมายความว่าไอ้มาตรการนี้มันออกมาก่อนที่ยูเว่จะมีการซื้อขาดจากกายารีครับถ้าเราลองคิดนะอาจจะเป็นไปได้ว่าพอดีลนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บยูเว่เซ็นสัญญาถาวรปุ๊บได้รับข้อมูลชิ้นนี้มาจาก ยู เอ็น เอส ซี ว่าไม่ได้แรงงานเกาหลีเหนือยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่อาจจะเป็นไปได้ครับว่าพอยูเว่รู้ปุ๊บเลยต้องรีบผ่องถ่ายครับแล้วก็ปิดดีลกับอัลดูฮาอิลทีมดังแห่งกาตาร์ตัดภาพกลับมาครับในชุดของอัลดูฮาอิลฮานกวางซงก็ยังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขากลายเป็นกำลังสำคัญครับช่วยพาต้นสังกัดนั้นคว้าแชมป์ลีกของกาตาร์ได้ทันทีนอกจากนี้ยังพาทีมไปเล่นในเวที เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยอย่างไรก็ตามครับก็ยังมีแรงกดดันเพิ่มเติมเข้ามาอีกเพราะสุดท้ายแล้วไอ้มาตรการคว่ำบาตรที่ออกโดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยนะฮะมันครอบคลุมไปทั่วโลกครับมันจึงมีแรงกดดันจากภาคการเมืองครับก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าฮานเป็นหนึ่งในคนที่ส่งเงินกลับไปยังประเทศเกาหลีเหนือเพื่อสนับสนุนในการวิจัยขีปนาวุธนิวเคลียร์อยู่หรือเปล่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งครับอย่างที่เราทราบกันช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปลายปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ มันก็เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นครับซึ่งสุดท้ายพอทุกอย่างมันชะงักงานหมดครับรวมถึงแรงกดดันจากการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือของ ยู เอ็น เอส ซี ด้วยมันจึงทำให้อัลทูฮาอิลนั้นตัดสินใจยกเลิกสัญญากับฮานกวางซงครับคราวนี้ก็เคว้งเลยครับเพราะว่าอีกหนึ่งเหตุผลก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แบบเข้มข้นมากๆครับเรียกได้ว่าปิดพรมแดนเลยครับห้ามเข้าห้ามออกจากต่างประเทศส่งผลให้พอถูกยกเลิกสัญญาเสร็จปุ๊บฮานกวางซงก็ไปไหนไม่ได้ครับก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสถานทูตต่อไปเรื่อยๆกระทั่งค่อยๆกลายเป็นบุคคลสาบสูญครับไร้ร่องรอยไม่มีข่าวสารของเขาตลอดระยะเวลาสองปีกว่าที่ผ่านมาจนมาถึงปีนี้แหละครับมันเริ่มมีการตั้งคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยดาวรุ่งเกาหลีเหนือที่เคยอยู่ยูเวนตุสเนี่ยแล้วย้ายมาอยู่ที่อัลดูฮาอิลเนี่ย หายไปไหนครับซึ่งคำตอบเนี่ยมันถูกเปิดเผยโดย ซี เอ็น เอ็น Sport ครับสื่อชื่อดังของสหรัฐอเมริกามีการสืบเสาะหาข้อมูลต่างๆนานาแล้วก็ระบุว่าตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆที่หายสาบสูญไปนะครับฮานกวางซงก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลีนั่นแหละครับจนกระทั่งสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเริ่มทุเลาลงครับเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกันได้ ซี เอ็น เอ็น Sport ก็รายงานเพิ่มเติมครับว่าณเวลานี้ครับฮานกวางซงได้บินกลับไปที่เกาหลีเหนือเรียบร้อยแล้วมีการยืนยันว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าเขายังคงเล่นฟุตบอลอยู่หรือเปล่าหรือกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนประชาชนทั่วไปอันนี้แหละครับก็ยังเป็นปริศนาอยู่ ยังไม่มีการยืนยันใดๆแต่นี่คือเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องมีการค้นหากันต่อแหละครับเพราะว่าดีกรีของฮานกวางซงเนี่ยมันน่าสนใจและมีโอกาสได้ไปเล่นในลีกอาชีพของอิตาลีด้วยซ้ำไป ยิงประตูในCalcioSerieAด้วย เคยมีชื่อเป็นนักเตะของยูเวนตุสด้วยเคยได้รับความสนใจจากอีกหลายๆทีมในยุโรป แต่สุดท้ายทุกสิ่งอย่างล้มคว่ำหมดเลยครับเพราะด้วยปัญหาจากทางการเมืองแทรกแซงเนี่ยแหละครับหลักๆก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสหประชาชาติกับทางเกาหลีเหนือนั่นแหละครับมันจึงเป็นแรงกดดันก้อนใหญ่ที่ทำให้ฮานกวางซงนั้นไม่สามารถลงเล่นฟุตบอลในลีกต่างประเทศได้ หลายคนอาจจะชื่นชอบเรื่องราวที่มันแบบ สืบสวนสอบสวนลึกลับซับซ้อนกันหน่อยนะครับสนุกสนานดีครับเรื่องนี้ลองติดตามกันก็ได้ครับหรือใครมีเบาะแสของฮานกวางซงนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและก็มีช่องทางสนับสนุนกดขอบคุณที่ Super Thanks ได้เลยครับให้กับ Mainstand Thailand วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ